วันนี้เราพาท่านมาชมทาวน์โฮมสิ่งแวดล้อมดีในสังคมคุณภาพ พลีโน่ พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา เริ่มเข้าสู่บรรยากาศของโครงการคุณภาพที่สัมผัสได้ ตั้งแต่ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ผ่านคลับเฮาส์ของโครงการ ซึ่งจะมีทั้งสวนหย่อม สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ระบบเกลือ และฟิตเนส ถนนทางเข้าไปยังตัวบ้านมีความกว้างประมาณ 9 เมตร ทาวน์โฮมที่เราดูแลเป็นห้องมุม มีเนื้อที่ 21 ตารางวา มี 2 ชั้น หน้ากว้างประมาณ 5.5 เมตร พื้นที่ใช้สอย 106.85 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ต่อเติมหลังคาด้านหน้า บริเวณที่จอดรถ และต่อเติมด้านหลังเพื่อใช้เป็นบริเวณทำครัว และลานซักล้าง ภายในตัวบ้านอยู่ในสภาพเดิมๆ โล่ง โปร่ง สบาย แบ่งส่วนเป็นบริเวณนั่งพักผ่อนหรือรับแขกผู้มาเยือน รวมทั้งแบ่งส่วนเป็นที่รับประทานอาหาร บรรยากาศสบายๆ ด้านหลังปูด้วยกระเบื้อง และคลุมด้วยหลังคาที่ทำด้วยโครงสร้างเหล็กที่มีน้ำหนักเบา ห้องน้ำชั้นล่างใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องอย่างดี สีสันสวยงาม บริเวณชั้น 2 มี 3 ห้องนอน ห้องนอนใหญ่อยู่ทางด้านหน้า หันไปทางทิศใต้ มีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆ ห้องนอนอีก2ห้องอยู่ทางด้านหลัง โดยจะไม่ชนกับทาวน์โฮมหลังอื่น จึงให้ความเป็นส่วนตัวแก่ผู้อาศัย ห้องน้ำชั้น 2 ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องอย่างดี สีสันสวยงาม หากท่านกำลังมองหาทาวน์โฮมคุณภาพดี ทำเลดี สภาพดี ในราคาดีอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ต้องทาวน์โฮมห้องมุม ในพลีโน่ พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา ห้องนี้เท่านั้น